สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ช่วง Neta Talk คุยสบายๆ by ปุ้มปุ้ยนะคะ วันนี้ค่ะเรามีคุณลูกค้าท่านเจ้าของรถสีพิเศษ วี ไอ พี กันเลยนะคะสำหรับรถสีนี้นะคะ สีน้ำตาลสำหรับ NETA X Smart ค่ะ ท่านเจ้าของรถจะเป็นใครค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับท่านเจ้าของรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ คุณพ่อแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
เอ่อผมชื่อวัชระแสงวิรุณนะครับ
โอเค
ครับผม
ตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่บ้างคะ ทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
เอ่อธุรกิจส่วนตัวครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
แล้วคันนี้เลยค่ะ NETA X Smart สีน้ำตาล คันนี้คันแรกและคันเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ ถูกใจเลยไหมคะ
สวยครับเจอครั้งแรกก็ชอบเลยสวยใช้งานดี
เจอครั้งแรกก็ใช่เลยสำหรับสีน้ำตาลสีพิเศษสี
ใช่ครับ
limited คันนี้กันเลยนะคะ คุณพ่อคะทำไมถึงเลือกเป็น NETA X คะคุณพ่อ
เออเพราะชอบครับเพราะใช้ Neta V อยู่แล้ว
อ๋อ
อยากจะคันใหญ่ขึ้นก็เลยจะมาซื้อเพิ่ม
ค่ะ อืม
พอเห็น NETA X สีนี้ก็ชอบเลย
อ๋อ เป็นเอฟซี
จอง เอฟซี
ของ Neta อยู่แล้วก็คือใช้
ครับผม
Neta V รุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ ที่ออกมากันใหม่ๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วใช้แล้วเป็น
รถไฟฟ้าคันแรกเลย
คันแรกเลย ใช้งานดีเลยใช่ไหมคะ ถูกใจเลย
ดีครับ ถูกใจ
<laughs> เลยติ เลยถูกใจคุณพ่อแล้วก็มาออกรถ NETA X Smart คันนี้นะคะ โอ้โหแบบ
ครับ
เอฟ ซี จริงๆกันเลยนะคะ <laughs> คุณ
ครับ
คุณพ่อเจอปุ้มปุ้ยจากทางช่องทางไหนนะคะ
เอ่อทาง Facebook ครับ
ทาง Facebook แล้วก็พูดคุยกันสอบถามเรื่อง
ครับ ครับ
NETA X
ใช่ครับ
กันใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนว่าจะอกหักจากที่อื่นมาด้วยใช่ไหมคะ NETA X เนี่ย
อ๋อ ก็จองไว้ตั้งแต่ปลายปีแล้วครับ
อ๋อ
แล้ว ก็เลื่อนมาเรื่อย
ค่ะ
ก็เลยเจอใน Facebook ก็เลยทักเข้ามาก็มีรถเลยครับ
ค่ะอ๋อ ถ้าเจอกับปุ้มปุ้ยนานแล้วเนี่ย ได้รับรถไปนานกันแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
ถือว่าเป็น
ครับผม
เป็นแบบดวงสมพงษ์ค่ะ ฤกษ์ดีด้วย แล้วก็ได้สีพิเศษ limited คันนี้ไปใช้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ปลื้มปริ่มดีใจกันเลยนะคะ สำหรับสีสีนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าเนี่ยก็เห็นแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับ สำหรับคุณพ่อเนี่ยเป็นท่านแรกที่เห็นปุ๊บ อ่ะ โอเค ถูกใจใช่เลย ออกรถเลยทันทีเลยนะคะ
ครับผม
แล้วทำเรื่องไฟแนนซ์ก็เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็วันเดียวก็รู้ผลเลยครับ
อืม
ครับผม
<laughs> คุณพ่อตอนนี้คุณพ่อคุณพ่อพักอยู่ที่ไหนนะคะ
แนะนำ เอ่ออยู่อยู่อ้อมน้อยครับ
อ๋อ
สมุทรสาคร
ค่ะ
ครับผม
เรื่องไฟแนนซ์ก็ทำเรื่องให้ถึงที่บ้านกันเลยนะคะก็วันเดียวทราบผลค่ะก็ดูแลบริการทุกขั้นตอนกันเลยนะคะคุณพ่อ
ครับผม ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าคุณพ่อออกรถ NETA X คันนี้ไปแล้วนะคะก็เอ่อถึงเวลาเช็คระยะเข้าศูนย์ก็สามารถติดต่อปุ้มปุ้ยได้เหมือนเดิมทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูแลกันต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวปุ้มปุ้ยก็จะรอคันที่สามของคุณพ่อค่ะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ต้องมีแน่นอนเลยเพราะว่าคุณพ่อใช้แล้ว
ใช่ครับ
ถูกใจมากๆเลย
ถูกใจมาก
ใช้ทั้งครอบครัวเลยไหมคะคุณพ่อ
ครับก็ลูกก็มีมีอยู่คันออกสีขาวก่อนแล้ว NETA X
ค่ะ อา
ใช้กับแฟนเขา
ค่ะ
ก็เห็นว่าขับดีก็เลยมาออกอีกคันหนึ่ง
ค่ะ นะคะโอ้โฮสุดยอดเลยค่ะครอบครัวเนต้ากันเลยนะคะนี่
ครับ ครับผม
ไงก็ขอบพระคุณคุณพ่อมากเลยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่และครอบครัวด้วยค่ะที่ไว้วางใจให้ปุ้มปุ้ยนะคะแล้วก็บริษัทเทคคาร์ลาดพร้าวได้ดูแลออกรถ
ครับครับ ดีครับ ครับ ครับ
NETA X คันนี้ค่ะแล้วก็ขอให้คุณพ่อเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วปุ้มปุ้ยแล้วก็ทีมงานก็จะดูแลคุณพ่อและครอบครัวตลอดอายุการใช้งานของตัวรถแล้วก็ได้ออกคันใหม่ๆกันไปด้วยนะคะขอบพระคุณคุณพ่อมากเลยค่ะ
ได้ครับ ดีครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ